วันนี้เรามากินฮันนี่โท หลังจากกลับมาจากดำน้ำเหนื่อย
เทนบาเทนบา
เดี๋ยวซื้อให้นะ
โคโค่ ไม่ไม่เชื่อลองมากิน อืม
มันชิ้นใหญ่อะมันยังไม่ชุ่มเหนื่อย ใช้ห่อนี้ก็ได้
อืม
มันตักไม่เข้า กดไม่ลงอ่ะ ขนมปังหนามาก
อืม มันซึมยังไม่ถึงข้างใน
อืมมันจะไม่ถึงเลย
อืม มันยังซึมไม่ถึงข้างใน เทนบาเทนบาโคโค่ อืม
เรือมาอีกแล้ว
อืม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 
ไป ไปที่ เดี๋ยว
ที่หมา
ไป ไป ไปเร็ว
จิ้ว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 
ตรงนี้เอามันออกไป
ไปอ่ะ ไปยัง
ไม่ไปเนี่ยมาเอาออกไป ตัวเองมาเอาออกไป ไป
น่าลงเดียว
กลัวนะ
ครับ
มันไม่ซึม
อืม
ถ้ามันไม่ซึมก็ไม่อร่อยอ่ะ ดูของที่ ฮาร์โมนีมันน่ากิน แต่ตอนนั้นดูของคนเมื่อคืนก็น่ากินเข้ามาในนี้ ขนมปังน้อยหน่อยนะ
อืม เห็นไหม
ออเดอร์มีออเดอร์
อืม
อ๋อไปขายที่หาดใหญ่ได้เหรอ อ๋อเนี่ยไปใช้ที่หาดใหญ่ได้
รู้ได้ไง
นี่อ่ะ
ใครบอก
ไม่จำกัดระยะทางเกินร้อยโลก็ใช้ได้ แต่ใช้ในจังหวัดตามบัตรประชาชนของเจ้าของคูปองไม่ได้
อืม
นั่นแปลว่าที่เหลือเราก็ไปใช้ที่หาดใหญ่
แต่ว่า อืม
พอเราถึงหาดใหญ่ก็สี่โมง แล้วเราก็ไปดูว่า หาดใหญ่ที่ไหนใช้ได้
นั่นสิ
เอาน้ำอีกแก้วไหม
อืม
ไม่เอา
อืม อืมน้ำเปล่า อืม ได้รถตรวจ
มื้อเย็นก็ข้าวคนละจานนะ
อืม
อืม ดูดไม่ขึ้นเพราะน้ำแข็งไม่ละลาย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ปวดห้องน้ำอีก
อืม
ถอยเหยียดถอยเหยียดถอยเหยียด
อืม
ทิชชู่หมด ทำไมเหมือนฝนจะตก
ไม่ตกมีร่มอ้าว
ถอยเหยียดถอยนั่งโต๊ะสี่เจ็ดสิบสองตกลงหวยออกอะไรห้าแปดเหรอ ดีก็ไม่ซื้อ เอ๊ะซื้อลอตเตอรี่ไปใบหนึ่ง
อืม